กันอยู่ รับรองว่าปีหน้าเนี่ยจะได้เห็นฝีมือการแสดงของสาวเปรี้ยวอีกแน่นอนค่ะ
อ่ะถ้าเราย้อนกลับไปนะสำหรับละครเรื่องโดมทอมถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สาวเปรี้ยวของเรานะ
ค่ะ
บอกว่าท้าทายมากๆนะกับการเล่นเป็นตัวละครบทนี้นะคะเพราะว่าต้องต่อสู้กับเออเขาเรียกว่าคนที่จิตไม่ปกติแล้วนะยังต่อสู้กับผีอีกนะ
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ต้องมาต่อสู้กับพี่วีด้วยเพราะว่าพี่วีของเราเนี่ยนะคะเรื่องของการแสดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้นะเขาเก่งมากแต่พอนอกบทปุ๊บห้า
ค่ะ โอ้โห ใช่แล้ว
สี่ สาม สอง หนึ่งแกล้งน้องตลอดน้องว่าน้องไม่มีสมาธิเลยค่ะเพราะพี่วีนี่แหละค่ะนะคะอย่างที่บอกไปส่วนเรื่องของคู่จิ้นเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะจบไปแล้วนะจ๊ะผลงานละครก็สามารถดูกันได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของทางช่องเจ็ดสีที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวค่ะนะคะมาต่อกันที่อันดับที่แปดกันบ้างค่ะต้องบอกว่าสาวคนนี้นะหลายคนนะคะบอกเลยว่าไม่น่าเกิดไม่น่าจะเป็นเธอไม่น่าจะดังได้นะคะสำหรับน้องน้ำตาลนะคะพิจักรลัคนาวงศารัตนสินค่ะ
<laughs> อือฮึ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับบทบาทของการเล่นมัจจุราชสีน้ำผึ้งถ้าเราย้อนกลับไปนะบทบาทนี้นะคะถือว่าเป็นบทบาทแห่งความท้าทายมากเพราะว่า
อืม
part เก่าเนี่ยพี่แอนทองประสมเนี่ยเป็นผู้เล่นไว้และเล่นได้ดีมากนะคะและที่สำคัญค่ะกลับมาครั้งนี้ค่ะพี่แอนทองประสมของเราไม่ใช่กลับมาเป็นนักแสดงแต่กลับมาในฐานะของผู้จัดละคร
ใช่ค่ะ ผู้จัดละครค่ะ
แล้วก็เห็นฝีไม้ลายมือของน้องน้ำตาลของเราเนี่ยนะคะดึงเธอมานะคะพิสูจน์ให้ได้เห็นกันเลยค่ะว่าการมาเป็นนะคะพี่จักรลัคนาหรือน้องน้ำตาลของเรานะคะกับบทบาทนะคะละครเรื่องนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยแจ้งเกิดนะคะหลายคนน่ะบอกว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับเคนธีรเดชสักเท่าไหร่
อืม ใช่ บางคนแบบอุ้ยละครทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งตกไปด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างที่พี่เคนเนี่ยเล่นละครคือเป็นพระเอกที่แบบตลอดกาลอยู่แล้ว
เออ อืม จ้ะ
คือเล่นละครได้ดีมาก
อืม
แต่ว่าที่ทำให้ละครเรตติ้งตก เป็นเพราะว่านางเอกหน้าใหม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ นี่ไงนะคะก็เธอก็เลยโดนคำคอรหาไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะจ๊ะจะยังไงก็แล้วแต่นะคะพี่แอนก็บอกว่านะคะบทนี้ต้องเป็นน้องน้ำตาลเท่านั้นคนอื่นเนี่ยยังไม่สามารถเล่นได้นะคะก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกนะคะเรตติ้งก็อย่างที่บอกไปหลายคนว่าอาจจะไม่ค่อยดีแต่จริงๆแล้วถ้าลองดูกันดีๆนะก็ก็ไม่น้อยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็ก็เยอะพอสมควรแต่ว่าหลายคน่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นนางเอกคนอื่นเรตติ้งน่าจะดีกว่านี้ไหม
เออ ใช อ่ะฮะ แล้วใครล่ะที่จะเหมาะกับพี่เคน
อันนี้ไม่รู้
เออก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองนะจ๊ะแต่น้องของเรานะน้องน้ำตาลก็รั้งกันไปในดาวรุ่งฝ่ายหญิงในอันดับที่แปดนะคะส่วนเรื่องของหัวใจนะคะคนสวยค่ะก็มักจะมีหนุ่มๆมาดอมมาดอมเป็นธรรมดานะคะแต่เธอก็ยังไม่เปิดใจรับใครนะถึงแม้ว่าจะมีข่าวข่าวกับรักต่างค่ายต่างช่องคนนั้นคนนี้มาจีบขายขนมบ้างนะคะแต่เธอว่าเธอยังขอสนุกกับการทำงานอยู่นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับที่เก้าค่ะก็ได้ไปเลยสาวแพทริเซียกูดนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นนางเอกเด็กปั้นของช่องสามที่หน้าตาเนี่ยดันไปละไม้คล้ายสาวยาย่าแล้วก็เลยกลายเป็นว่า
อ่ะ ค่ะ เออ
ทุกคนเนี่ยจะเฮ้ยณเดชน์จะเปลี่ยนคู่จิ้นไหมจะเปลี่ยนจากยาย่าเนี่ยมาเป็นแพทริเซียไหมก็เลยทำให้มีข่าวมาว่ายาย่าเกาเหลาแพทริเซียเพราะว่าจะมาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของณเดชน์อะไรอย่างนี้แต่สาวยาย่าก็ออกมาเคลียร์แล้วว่าจริงๆเราไม่มีอะไรน้องก็บอกว่าโอ๊ยพี่ไม่เหมือนหรอกหนูกับยาย่าเนี่ยมันคนละ
ค่ะ เออ อ๋อ ค่ะ
character กันเลยนะมันคนละคนด้วยนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่ประกบละครคู่กับณเดชน์เนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยเห็นแววของเรานั่นเองแล้วก็ผลงานล่าสุดเรื่องแค้นเสน่หาเนี่ยประกบคู่กับหนุ่มสนยุคค่ะทางช่องเนี่ยก็เลยอย่างที่บอกไปได้ผลักดันมารับบทนางเอกละครคู่กับหนุ่มณเดชน์ของเราก็ได้ได้ว่าเป็นคู่จิ้นของสาวยาย่าแล้วก็ไม่รู้ว่าสาวแพทริเซียกู๊ดเนี่ยจะกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของหนุ่มณเดชน์หรือเปล่าด้วย
อืม อืม แต่ถ้าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของณเดชน์เนี่ยต้องทำตัวให้คล้ายๆย่าด้วยนะคะ
ต้องแอบเบลนะคะ
<laughs> ว่าเหรอเธอก็พูดไปไม่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ๋อ
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนักแสดงที่น่าจับตามองนะสำหรับน้องแพทริเซียกู๊ดของเรานะคะเพราะว่านะจากบทละครนะเรื่องของแค้นเสน่หาที่เล่นคู่กับหนุ่มสนยุคนะจ๊ะถึงแม้ว่าจะโดนคู่ว่าประกบกับพระเอกไม้แข็ง
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นะจ๊ะก็ทำให้ละครเรื่องนี้เรตติ้งดีนะจ๊ะเธอ
ค่ะ
สามารถทำให้ละครเนี่ยจบไปได้ด้วยดีนะพระเอกไม่ต้องเออ
นี่ไงผู้ใหญ่ทางช่อง ก็เลยเห็นแววจับมาเป็นนางเอกเต็มตัวคู่กับพระเอกฮอตอย่างหนุ่มณเดชน์ด้วย
ใช่เอารอดูกันต่อไปละกันนะจ๊ะส่วนเรื่องของละครละครปีหน้าก็มีมาให้ติดตามค่ะถ่ายบงถ่ายแบบก็มีอีกเช่นเคยงานอีเวนต์ก็เยอะโฆษณาที่ผ่านมาก็มีอยู่นะจ๊ะไม่อยากบอกแล้วกันว่ายี่ห้ออะไรนะคะแต่แก้สิวอยู่
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว
<laughs> อ่ะมาปิดท้ายกันดีกว่าค่ะสำหรับดาวรุ่งฝ่ายหญิงในอันดับที่สิบนะคะสำหรับปีนี้เองค่ะสำหรับน้องโบธัญญสุภางนะคะต้องบอกว่าสาวคนนี้ค่ะดูหน้าใสๆนะเกิดมาจากละครที่บอกว่าเป็นละครไม่ละครขอโทษค่ะเกิดมาจากภาพยนตร์วัยรุ่นนะคะใสๆน่ารักนะที่เขาบอกว่านะคะใช้ชื่อว่านะคะเอ่อเขาเรียกผมว่าความรัก
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
นะคะก็หลายคนก็จับตามองนะคะแล้วก็นะคะสงสัยว่าเอ๊ะสาวโบคนนี้จะมาเบียดใครตกบัลลังก์จากช่องเจ็ดไหมเพราะว่าด้วยหน้าตาของเธอนะคะที่ละไม้คล้ายคลึง
อืม
กับไม่ว่าจะเป็นน้องณฉัตร
ใช่
น้องแตงโม
ถูกต้องค่ะ
อะไรมาแบบนี
เรียกได้ว่าเป็นนางเอกคนเดียวที่มีหน้าตาละไม้คล้ายนางเอกรุ่นพี่ในช่องหลายๆคน
้ ใช่และก็ฝีมือการแสดงนะจ๊ะขอบอกว่าสาวคนนี้นะคะต้องจับตาดูเธอให้ดีๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบทไหนๆและยิ่งตอนนี้นะคะมาพลิกบทตัวเองเป็นบทนางร้ายนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นนางร้ายน่ารักน่าหยิกนะคะก็ไม่เบานะจ๊ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
หลายคนเริ่มติดอกติดใจนะคะส่วนเรื่องของสัญญาเขาบอกว่าก็เซ็นกับทางช่องเจ็ดไปนานถึงห้าปีค่ะเรียกว่าทางช่องเจ็ดเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือแน่นอนค่ะก็เลยทำให้เธอเนี่ยรั้งไปในอันดับที่สิบของดาวรุ่งฝ่ายหญิงประจำปีนี้
ใช่แล้วค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกใหม่ของช่องเจ็ดแล้วหลายคนเนี่ยก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนางเอกที่กระแสไม่เปรี้ยงแล้วก็ตกกระป๋องแต่ว่าสาวอาโบธัญญสุภางเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนูเล่นละครเรื่องแรกหนูยอมรับนะคะถึงจะมีข้อติติงมาเพราะว่าละครเรื่องแรกเนี่ยก็ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดไหมแล้วพอมาเป็นละครเรื่องที่สองเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายก็ถือว่าการแสดงเนี่ยเล่นได้ดีแต่ว่าหลายคนก็มองอีกว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าเวอร์ชั่นเก่าเท่าพี่นุ่นวรนุชเล่นแต่น้องก็ออกมาบอกอีกค่ะ
แม่ ค่ะ เออ เออ อืม ค่ะ จ้า ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามันต้องค่อยๆพัฒนากันไปค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะอะไรที่เป็นคำติเนี่ยจะรับรองว่าเอากลับมาเป็นข้อแก้ไขของตัวเองทั้งหมดเลย
เออ อืม นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวดาวรุ่งปีนี้นะคะและที่สำคัญที่น้องน้องเบลบอกไปนะถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของละครที่เล่นกับหนุ่มพอสนะคะหลายคนบอกว่านะจริงๆแล้วพอสในละครเรื่องนี้เนี่ยพอเล่นได้ดีมากนะถ้าได้ประกบนางเอกที่แบบฝีไม้ลายมือดีกว่านี้นะคะหลายคนบอกว่าเล็งกันว่าจะเป็นน้องมีนพิชยาเล่นแต่กลับเป็นน้องโบสุพางนะคะหลายคนบอกว่าผิดหวังแต่เอาเถอะยังไงก็แล้วแต่นะพี่ดูแล้วพี่ก็บอกว่านี่เป็นแค่ละครเรื่องที่สองเท่านั้นแต่น้องก็สามารถแสดงออกมาได้ดี
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ดีกว่านี้ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ดีนะคะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะก็ต้องค่อยๆดูกันต่อไปแหมคนล้มก็อย่าข้ามนะคะ
ใช่แล้วค่ะไม่แน่เรื่องหน้าพอเป็นละครเรื่องที่สามปุ๊บโอ้โหการแสดงเนี่ยฝีมือแบบพัฒนาแบบโอ้
ค่ะ ใช่
ย
ใช่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิบอันดับค่ะสำหรับดาวรุ่งฝ่ายหญิงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ค่ะ
ที่เราเนี่ยนะคะนำมาให้คุณผู้ชมได้รู้กันว่านะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนี้นะใครบ้างนะที่ติดอันดับท็อป สิบ ของเรามาแล้วต้องบอกไปนะคะยังย้ำเหมือนเดิมค่ะว่าแต่ละคนนะที่เรานะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมเนี่ยสิบอันดับนี้นะคะเราเหนื่อยยากมากนะคุณผู้ชมค่ะกว่าเราจะคัดออกมาได้นะคะและที่สำคัญผลงานการแสดงของแต่ละคนค่ะน้องเบลค่ะเป็นที่ยอมรับแล้วนะคะว่าเขาทั้งสิบคนเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นดาวรุ่งของปีนี้จริงๆอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่ามีทั้งช่องสามแล้วก็ช่องเจ็ดเลยทีเดียวแต่ว่าที่เยอะที่สุดเห็นจะเป็นนางเอกของสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่
ค่ะ ทาง ใช
รั้งตำแหน่งข่องเราไปเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละนางเนี่ยแจ้งเกิดจากละครเรื่องนี้ปุ๊บนางก็มีงานตลอดเลยจ้า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นละครอีเวนต์ถ่ายแบบโฆษณาพรีเซนเตอร์นางรับไปเละเพราะว่าแจ้งเกิดจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
เรียนอืม อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะเห็นบอกว่าแต่ละนางเนี่ยนะคะคิวจองนู้นเลยจ้าถึงปลายปีห้าเจ็ดจ้าไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห มีเวอร์ชั่นสองไหมหนูขอไปสมัครหน่อย
นะจ๊ะก็รอดูกันต่อไปนะคะสำหรับนะคะดาวรุ่งนะคะในปีหน้านะคะจับตามองด้วยดีนะว่าทั้งสิบคนนี้จะยังอยู่ในดาวรุ่งฝ่ายหญิงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไหมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านะต้องบอกว่านะคะอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะวันที่
ใช่แล้ว
สามสิบ ธันวาคมเราจะมีการสรุปนะคะดาวรุ่งฝ่ายชายประจำปี
อือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบนะคะว่าใครกันบ้างนะคะที่รั้งมาในอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนถึง สิบ
ค่ะ
รุ้นกันให้ดีนะคะแล้วก็เตรียมหัวใจวายได้
ใช่แล้ว
แม้แต่บางคนบอกว่าไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเอานะพรุ่งนี้เราติดตามกันก็แล้วกันนะจ๊ะ
เหรอ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปเหมือนเดิมค่ะน้องเบลค่ะเราต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นก็คือ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดแล้วก็จะข้ามปีตลอดไปด้วยนะคะแล้วก็หาซื้อได้นะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติดชมรายการได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ